มันคือแหวนอะไร
คืออย่างนี้แหวนนี้มันมีความหมายนะคะ ก็คือว่า พี่จะต้องเอาแหวนนี้นะ มาบวกกับรหัสชีวิตของแต่ละคน
ค่ะ
ว่ามาบวกกันแล้วนะ มันจะเป็นขั้วบวกขั้วลบ ก็คือพี่จะเรียกว่าแหวนนำโชคเงาข้างกาย เงาข้างกายก็หมายความว่านี่นะ มันจะเป็นเกราะคุ้มกันภัย เมื่อเรามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นี่นะ เราจะไม่หวั่นไหว
สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านจากทั่วโลก สิ่งที่นำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องแปลกแต่จริงไม่ใช่อิงนิยายคำอธิษฐานครั้งที่สองของชีวิตสำฤทธิ์ผล เมื่อโลกลี้ลับถูกเปิดออก จึงนำมาบอกให้รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ล้อมรอบตัวเราคือเงาข้างกายพิสูจน์ได้เป็นรูปธรรม จึงนำมาบอกเล่าให้รู้ว่า แหวนนำโชคเงาข้างกายวงนี้มีหมายเลข3ตัวคือ756 คำอธิษฐานของวันศุกร์ที่ 16 เมษายน 2564 เป็นวันหวยออก จงส่งกระแสจิตออกไปว่า ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ตัวเลขที่อยู่ในแหวนวงนี้ เลข 756 จะออกเลขล่างหรือเลขบนก็ได้ ทันทีทันใดได้รู้ถึงความหมายในการวางตำแหน่งที่ตั้งของตัวเลข ตำแหน่งที่ 1 เลข 7 ตัวหัวแถว ตำแหน่งที่ 3 เลขท้ายแถวหมายเลข 6 จับคู่เพิ่มแต้มให้เป็น 7 เป็นเลข 8 เลข 6 ตัวท้ายแถวให้เป็นเลข 7 จับคู่จะได้เป็นเลข 87 ให้เป็นเลขบน เลข 56 ให้เป็นเลขล่าง วางตำแหน่งให้ถูกต้อง วันเวลาที่รอคอยก็มาถึง 4 โมงเย็นหวยออก เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 เลขที่ออกเป็นเลข 787 เลขท้าย 2 ตัวเลขล่าง 56 ได้ฟังแล้วตกใจตื่นเต้นมาก เป็นความจริงเหรอนี่ข้าพเจ้าเชื่อแล้ว คือที่มาของการพิสูจน์ และได้ทำแหวนให้ลูกสาวกับลูกสะใภ้ลูกศิษย์ทุกคน ที่ได้แหวนเงาข้างกายไป จะได้เลข 87 78 56 ถูกหวยกันทุกคน คนที่ดูคลิปวิดีโอ ก็ถูกหวยเลขท้าย2ตัว 56 กันทั่วหน้า เพราะว่าเขาดูเห็นเลข 756 ในวงแหวนเงาข้างกาย วันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาใน YouTube ของเพจแม่มดชัชชุมา ให้ไปค้นหาคำตอบได้ในเรื่องราวของแหวนเงาข้างกายได้ที่นั่น มีคำถามในเรื่องของแหวนเงาข้างกายมามากมายสำหรับท่านที่สนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของกติกาคือ ท่านส่งวันที่เกิดเดือนพ.ศ.มาเพื่อทางเราจะได้ถอดเลขรหัสชีวิต ของคนที่เป็นเจ้าของวันเดือนปีเกิดออกมาเพื่อให้รู้ว่าเป็นหมายเลขอะไรจะมีอยู่3ตำแหน่ง 1 อารมณ์ คือความคิดความอ่านในการพูดคุย 2 ใจ คือความรู้สึกนึกคิด 3 ความเชื่อมั่นเป็นเลขคี่หรือเลขคู่ติดดาวหรือติดลบ ทางเรามีหน้าที่ค้นหาเลขรหัสลับมากำกับรหัสชีวิตของผู้เป็นเจ้าของเลขรหัส ที่ตั้งของ3ตำแหน่งของแหวนนำโชคเงาข้างกายมีความหมายว่าตำแหน่งที่1จะทำให้สะดวกราบรื่นในการติดต่อพูดคุยตำแหน่งที่2จะทำให้สบายใจเมื่อได้ในสิ่งที่หวังตำแหน่งที่3จะทำให้มีความเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวเมื่อภัยมาแก้ไขปัญหาได้มีทางออกไม่เจอทางตัน มีข้อแม้คือต้องเป็นคนดีมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับสัตว์ผู้อดอยากยากไร้เมื่อคุณโชคดีร่ำรวยแล้วเป็นการสร้างสมบุญคือให้ทานกับผู้ที่เดือดร้อนอดอยากหิวโหยกายทิพย์ที่อยู่ข้างในหรือเงาข้างกายจะมีพลังแก่กล้าเพื่อจะมากำหนดจิตคิดอะไรบันดาลให้ได้เร็วตัวเราเองต้องมีคุณธรรมอยู่ในใจไม่ทำผิดคิดชั่วเด็ดขาดเมื่อคุณสวมแหวนเงาข้างกายเอาไว้ในมือ วันไหว้ครูพฤหัสแรกของเดือน6ทุกปีจะมีลูกศิษย์ใหม่มาปอกไข่เสี่ยงทายใครได้วิชาที่ได้เล่าเรียนมามากน้อยแค่ไหนอย่างไรจะได้เห็นกันในวันนี้
เพราะทำไมถึงมีไอเดียขึ้นมาแบบนี้เพื่อลูกศิษย์นี่นะจะมาขอเปลี่ยนเลขบ้านนะคะพอพี่เปลี่ยนเลขบ้านเนี่ยเข้าไปแล้วนะ เขาจะสะท้อนกลับมามีน้องคนหนึ่งเข้ามานะเข้ามากับลูกศิษย์ของพี่เขาเหรียญหุ้นเมื่อ2 ปีก่อนเขาชื่อคุณวนิดา เขาบอกว่าโกดังเขาเงียบมากเลยนะเข้ามาวันจันทร์พี่บอกวันศุกร์คุณจะได้ฟังนะพอวันศุกร์พอวันอังคารเช้าเขาฝากลูกศิษย์พี่มาบอกว่าบอกอาจารย์ด้วยนะโกดังฉันจะแตกแล้วนะรถหกล้อมาขนสินค้าทั้งวันเลยทีนี้อีกคนหนึ่งก็เหมือนเขาบอกการค้าเขาก็ซบเซานะ เขาก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกทีนี้เมื่อเขาก็เอาไปลองดูเขาก็ติดตัวเข้าไปไอ้ตัวเลขที่พี่ให้นี่นะ
ค่ะ
เขาบอกวันนั้นเขาไปอำเภอรู้สึกโอ้โหเขาได้รับความสะดวกมากเลยทีนี้วันนั้นเขาเป็นขายเพชรตู้เพชรเล็กๆนะเขาบอกเขาขายของไม่ได้เลยพอเขาเอาเป็นตัวเลขเนี่ยนะไปติดไว้ตรงไอ้ข้างตู้
ค่ะ
เขาบอกเขาขายของได้ทุกคนก็จะมารายงานผลแบบนี้กันทุกคนเลยพี่เลยบอกไอ้เลขแบบนี้นะ เราเชื่อเหมือนกันแต่เราไม่รู้ว่ามันจะต้องมีฤทธิ์มีเดชถึงขนาดนี้
อืม
พี่ก็เลย เชิญให้ร้านขายเพชรที่ลูกชายเคยไปทำเพชรทำไอ้ทำแหวนทำสร้อยกับเขานะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ลูกสะใภ้แล้วตัวเองก็ทำมาใช้วงหนึ่งพี่เลยมีความรู้สึกว่านี่คือเลขสวยสำหรับเราคือใส่แล้วนะมันจะพิสูจน์ได้ทันที
ค่ะ อ๋อ
เวลาเรามีเรื่องร้ายเหมือนกับว่ามันเป็นเกราะคุ้มกันภัย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ค่ะเป็นเลขที่เขียนให้เฉพาะบุคคลเลยนะคะ
เฉพาะบุคคลเฉพาะเขาจะต้องมีรหัสชีวิต เขาเรียกดวงวิญญาณในการขับเคลื่อนเราจะมีวิญญาณเพราะเรายังมีตัวตนอยู่เรามีชีวิต
ค่ะ
เราแต่เราก็มีวิญญาณอยู่ข้างในแต่เราก็เลยเรียกวิญญาณอีกตัวหนึ่งนี่นะฮะ อีกวิญญาณอีกข้างนอกเนี่ยนะเป็นตัวเลขมาบวกกับวิญญาณของเราแล้วให้มันมาเขาเรียกว่ามาเสริมมาช่วยมาส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเรากำลังมีเรื่องว้าวุ่นนี่มันก็จะเสริมให้เรานี่นะปกติแล้วก็นิ่ง
อ๋อ
แล้วใจเราก็ถ้าเราว้าวุ่นนะใจเราก็จะเย็นลง
ค่ะ
เราไม่เชื่อมั่นเราวุ่นวายเนี่ยนะจิตเราก็จะนิ่ง
ค่ะ
เขาเรียกเงาข้างกายมาเสริมเราแต่ถ้าเราใครของเราไปใส่ถ้าเป็นไปบวกกับรหัสของเขานะเป็นขั้วลบก็จะไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเฉพาะตัว
ค่ะ อืม เฉพาะตัวมากๆเลขสามตัวที่อาจารย์ออกแบบให้เนี่ยนะคะ
เฉพาะตัว
ได้ข่าวว่ามีลูกศิษย์ท่านอื่นที่ได้รับเลขไปบอกว่าอาจารย์ทำเสน่ห์อะไรให้เขาหรือเปล่าเพราะว่าชีวิตเปลี่ยน
เขาบอกอาจารย์ทำไสยศาสตร์ให้เขาเหรอ
อ่าใช่
บอกมันไม่ใช่มันเป็นตัวเลข
ตัวเลขเท่านี้นะคะสามตัว
มันเป็นตัวเลขเท่านี้หลายคนก็สะท้อนกลับมา
อืม
มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ
ค่ะ
พี่ก็เลยได้ไอเดียว่าใช่ในเมื่อเรานี่นะจะติดไว้หน้าบ้านหรือจะติดไว้ที่ไหนก็แล้วแต่นะเราก็ทำแหวนมันอยู่กับตัวเราสิเขาจะได้คุ้มครองเราไปไหนเราก็จะต้องเรียกคุ้มครองเรา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เมื่อเวลาเรามีปัญหาวุ่นวายขึ้นมาแล้วนะ
ค่ะ
จิตเราจะนิ่ง
ค่ะ
คนเราเมื่อนิ่งได้เมื่อมีสติมันก็ย่อมเป็นสิ่งดีถูกไหมคะ
ค่ะ
ถ้าคนเรานะหวั่นไหวไม่เชื่อมั่น
อืม
มันก็ไม่มีความสุขพี่ถึงบอกนี่นะสิ่งที่จะต้องเสริมดวงนี้ก็คือพี่เรียกว่าเลขนำโชคเงาข้างกาย
ค่ะ
เฉพาะตัว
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 ค่ะหนูขออนุญาตดูใกล้ๆนะคะ
เดี๋ยวพี่จะทำให้เธอวงหนึ่ง
ขอบคุณค่ะแบบนี้ลูกศิษย์ท่านอื่นนี่คงจะแบบ อยากมีเลขของตัวเองจะแย่อยู่แล้วนะคะ
ไม่ต้องมีแล้วแบบเขาว่าเกาะคุ้มกันภัยเลขนำโชคของเราเงาข้างกายเหมือนกับมีวิญญาณอีกดวงหนึ่งนี้นะ
ค่ะ อืม
มาอยู่เคียงข้างกายกับเรานะคะ
ค่ะ
อันนี้นะแล้วเราอบอุ่น
ไปเขียนเองไม่ได้นะไม่ได้นะต้องให้อาจารย์แม่ออกแบบให้
ไม่เราต้องถอดสิคนอื่นถอดเป็นเหรอเธอจะเรียกวิญญาณตัวไหนมาไม่ถูกกับวิญญาณของเธอล่ะไม่มีใครค้นหาได้
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
คนที่ค้นหาได้ต้องเป็นคนที่รู้จักความลี้ลับ
อืม
เธอจะไปค้นหานั่นตอบเราเลยว่าเธอหาไม่เจอหรอก
ค่ะถ้าอย่างนั้นติดต่ออาจารย์แม่มาละกัน
เพราะว่าคนนี้นะจะมาเปลี่ยนเลขบ้านมาเปลี่ยนชื่อที่นี่เยอะมากเลยพี่ก็เลยจะแนะนำต่อไปเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณเอาเลขบ้านเอาเงาข้างกายเลขนำโชคคุณนี่นะ
ค่ะ
ทำแหวนติดตัวไปเลย
ค่ะ
มันจะคุ้มครองเรา
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เวลามีภัยมาหรือมีปัญหากระแทกกระทันเข้ามาเราจะได้ไม่หวั่นไหวเพราะเหมือนเรามีอีกเงาหนึ่งนี่นะมาเสริมมาให้กำลังใจเราหรือว่ามันหนุนเราอยู่เบื้องหลังพี่เรียกว่าอำนาจพิเศษหนุนอยู่เบื้องหลังเพราะคุณจะเป็นอำนาจเด็ดขาดใครก็มาลบล้างเราไม่ได้เมื่อเรามีเลขเงาข้างกายอยู่กับตัวเราเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ โอ้โห นี่แหละสิ่งลี้ลับที่อาจารย์แม่ให้เรามาเรื่อยๆนะ
พี่ลี้ลับที่หนึ่งพี่ตอบมาเลยว่าทุกคนในประชาเร็วนะ เขาสะท้อนกลับมาหาพี่เนี่ยพี่ก็เลยได้ไอเดีย
ค่ะ ค่ะ
ลูกศิษย์เขาสะท้อนกลับมาว่าเขาเล่าให้เราฟังไงเราก็เลยบอกอ้าวถ้าอย่างนี้เราก็ทำแหวนติดตัวเราไปสิ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีเงาข้างกายเหมือนกับเรามีสิ่งคุ้มครองเรา
ค่ะ
ซึ่งมองไม่เห็นตัวตนพี่จะเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าเขาคือพลังงานเหมือนกันแต่คนนะค้นหาไม่เจอเรานะค้นเจอก็เลยนำ
อืม ค่ะ
มาบอกเล่าให้เข้าใจ
ค่ะโอ้โห
พี่ถือว่าความลับนี่มันเปิดเผยได้แล้วนะ
ค่ะ
เราก็เลยจะนำตรงนี้มา เปิดเผยให้ทุกคนฟังว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
คุณพิสูจน์แล้วคุณเชื่อแล้วคุณจะยอมรับคุณไม่เชื่อก็แล้วไป
ค่ะ
เราไม่ได้อ้อนวอนเราไม่ได้ขอร้องนะฮะ
ค่ะ
ที่เราเข้าใจรู้มานี่จากคนที่มาเปลี่ยนชื่อเราก็จะให้เลขนำโชคเงาข้างกายนี้ไปทุกคนก็จะสะท้อนกลับมาขยายผล